เจออะไรไหม เงาอะไรวะ อะไร ฮะ เฮ้ย ฮะ เห็นเหมือนกันไหม ฮะ อะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจ ตอนก้มมันกลับหัวกลับหาง พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ขออีกทีดิวะไอ้เหี้ย เอา สัมภเวสีจุตินานัง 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 อีสร้อยเอ้ย มึงหรือเปล่าวะ หนึ่ง สอง สาม อะไรวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ใช่ไหม เฮ้ย ฮะ อะไร สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ค่ำคืนนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพิซซ่า Nine Official ค่ำคืนนี้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ผมจะพากลับมาบ้านผีอีสร้อยครับ ทุกท่าน หลังจากที่ผมห่างหายไปนานแล้ว ผมไม่ได้กลับมาพักใหญ่ๆแล้ว ค่ำคืนนี้ลองกลับมาดูอีกที จะมีอะไรผิดแผกแปลกปกติหรือเปล่าพี่ๆเพื่อนทุกท่าน หรือว่าจะเจออะไรไหม ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็ทำบุญพยายามอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ทุกสถานที่ที่ผมไปลุยไปล่านะครับ พี่ๆเพื่อนทุกท่าน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม เข้าไปลุยกันเลยครับ ไปลุยกันครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ผมไม่ได้กลับมาสถานที่แห่งนี้ น่าจะนานมากแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ จะยังมีอะไรวนเวียนอยู่ไหม ดึกสงัดค่อนข้างเย็นเยือก มีอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าของสถานที่เขามาตัดกิ่งมงกิ่งไม้มาดูแลหรือเปล่าพี่ๆ แต่กลางค่ำกลางคืนไม่มีใครกล้าย่างกายเข้ามาแน่นอน มีแต่บ้าบอคอแตกอย่างผมนี่แหละ ลุยอย่างเดียว เขาเสาะแสวงหาบ้านช่อง หรูหราสวยๆกัน แต่แม่งผมมันโรคจิต เสาะแสวงหาแต่บ้านลงบ้านร้าง ตามป่าตามดง โอ้โหกล้วย แก่แล้วด้วยยังไม่หาย แสดงว่าเอาเรื่อง ปกติไม่มีคนดูแลแบบนี้เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้ว สวัสดีจ้า อะไรไหม ขึ้นไปสำรวจข้างบนนี้ดูหน่อย มันบรรยากาศมันวังเวงเย็นเยือก หดหู่ยังไงไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เดี๋ยวลองลุย ไปดูด้านหลังที่ผมเคยเจอ โอ้โหมาคราวนี้ค่อนข้างรก โอ้ โหอากาศเย็นมาก <coughs> ถ้าเส้นเสียงผมขาดหายต้องขออภัยนะครับพี่ๆเพื่อนทุกท่าน อากาศค่อนข้างเย็นมากเลย นี่เป็นห้องน้ำเก่า เสียง หมาในหมู่บ้านเอาแล้ว เริ่มสร้างความบันเทิงแล้วสิ มีอะไรไหม สร้อยจ๋า เรามาแล้ว สร้อยจ๋า สวัสดีจ้า โอ้โหค่อนข้างนาน ที่ผมไม่ได้กลับมา รู้สึกว่าโลกชิบหาย มันต้องมีอะไรสักอย่าง ในบริเวณในนี้พี่ๆ เหมือนมันพยายามพาผมเข้ามา ข้างในนี้ โอ้ยเสียงเพลงงานอะไรในหมู่บ้าน โคตรบันเทิง สร้อยจ๋า สวัสดีจ้า เรามาแล้ว <coughs> โอ้โหต้นกล้วยต้นเล็กๆออกปีด้วย พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ใบเล็กๆเรียวๆต้นเล็กๆเรียวๆอย่างนี้ ไม่ต้องสืบครับ ใบเล็กๆเรียวๆมันๆ กล้วยตานี1,000,000%พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ขนหัวผม สะพรึงขึ้นมาทันที นี่ อันนี้ใบกล้วยน้ำว้า แต่ไอที่อยู่ตรงหน้าผม ต้นตานีพี่ๆเพื่อนๆบันเทิงเนี่ยกู ไอ้เหี้ยหมา เอาเร็วเว้ย ไอ้ที่กูตามมาแต่ละครั้งในนี้ ตกลงอีสร้อย หรืออีต้นนี้กันแน่ไม่แน่ใจ เขาบันเทิงเริงใจ แต่กูบ้าบอมาหาผี ยังไม่เจออะไรผิดปกติพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านต้นอะไรต้นงิ้ว งิ้วอะไรงิ้วบ้าน งิ้วบ้านไม่มีหนามพี่ๆเพื่อนๆ ไม่เหมือนงิ้วป่าที่ผมเจออยู่สวนผึ้ง ใครไปหลงปีนเข้าแม่งบันเทิงเลยล่ะ อย่าไปปีนนะครับต้นงิ้ว ขอแนะนำ ไม่ดีเป็นอย่างยิ่ง ด้านหลัง โคตรวังเวง เสียวสยิว ตอนนี้ ผมยังไม่เจออะไรผิดปกติ <coughs> ห้องน้ำ เอาอย่างนี้ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน คนบ้าบออย่างผม มันต้องเล่นอะไร แผงๆ โอ้เสียงเพลง มีอะไรไหมด้านหลังไม่มี เอางี้ ผมจะอาราธนาคาถา แล้วลองมองลอดใต้หว่างขาดู สักครั้งเอามา สร้อยจ๋า เฮ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิเจรุนิจิเจรุนิจิเจรุนิ โอเค พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ผมจะลองมองลอดใต้หว่างขาทางที่ผม เจอ มัน พาเข้าไปไหนไม่รู้ แต่ค่ำคืนนี้ผมยังไม่เจออะไรผิดปกติ สัมภเวสีจุตินานังสัมภเวสีจุตินานัง สัมภเวสีจุตินานัง สร้อยจ๋า พี่มาแล้วจ้ะ1 2 3เจออะไรไหม ไม่มีอะไร เอาใหม่ ขออีกที สร้อยจ๋า เรามาแล้วจ้ะ เงาอะไรวะเฮ้ย อะไร ฮะ ฮะ อะไรวะ ไฟ แม่งทำไมไฟสลัว ขออนุญาตปรับไฟ ผมตาฝาดหรือเปล่าวะ ขออีกทีดิ มา เงาอะไร เมื่อกี้ ผมเห็นอะไรลางๆผมไม่แน่ใจ 1 2 3เจออะไรไหม เงาอะไรวะ อะไร ฮะ เฮ้ย ฮะ เห็นเหมือนกันไหม ฮะ อะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจ ตอนก้มมันกลับหัวกลับหางพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ขออีกทีดิวะไอ้เหี้ยเอา สัมภเวสีจุตินานังสัมภเวสีจุตินานังสัมภเวสีจุตินานัง อีสร้อยเอ้ยมึงหรือเปล่าวะ1 2 3 อะไรวะไอ้เหี้ยเฮ้ยใช่ไหม เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย ตาไม่ฝาดใช่ไหม เห็นเหมือนกันหรือเปล่า รู้สึกเริ่มเย็นเยือกถึงไขสันหลัง รู้สึก ขนลุกสู้ เฮ้ย เฮีย อะไรสักอย่าง ผมมองกลับหัวกลับหาง ก้มลอดใต้หว่างขา มันเห็นไม่ชัดเจน เฮ้ย ไฟเป็นเหี้ยอะไรอีกแล้วไอ้ห่า ตาย อย่ามาเป็นอะไรตอนนี้เอาเว้ย โอเคมีถ่านสำรองติดกระเป๋ามาอยู่ก้อนหนึ่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ย ผมไม่แน่ใจ ว่าเห็นอยู่ระหว่างไงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาเห่า หมาเห่า มึงมาเห่าอะไรตอนนี้ดึกแล้วเฮ้ย เริ่มรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ทั่วท้อง เริ่มรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ทั่วท้องไอ้เหี้ย ปรับไฟแป๊บ เฮ้ย ข้างหลัง ระแวง ลองก้มทางนี้ดูมั่งไอ้เหี้ยมา ไปตรงบ้านนี่แหละ สัมภเวสีจุตินานัง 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 1 2 3สร้อยเอ้ยเฮ้ย เอ็งหรือเปล่าวะ อะไร อะไรสักอย่าง เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย ฮะ ฮะ ผมไม่แน่ใจเห็นไม่ชัด เหมือนอะไร อะไรบางสิ่งบางอย่าง คนบ้าอย่างกู กูสงสัยคาใจกูขออีกทีไอ้เหี้ยไอ้ หนึ่ง สอง สามอีสร้อยเอ้ย เอ้ย มันคืออะไรวะเอ้ย เอ้ยใครอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮะ อะไรไอ้เหี้ยไฟเป็นเหี้ยอะไรตอนนี้อย่าเป็น อย่า เฮ้ย เริ่มใจคอไม่ดี เริ่มรู้สึกแปลกๆรู้สึกอึดอัด เหมือนอะไรสักอย่าง ฮะ เอาไอ้เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไร เอาบทจะดับเฉยเลย ขออนุญาต พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เพื่อความสบายใจ อะไร เฮ้ย เสียงอะไร ไอ้เหี้ยเพื่อความสบายใจแป๊บหนึ่ง ผมขออนุญาตเปลี่ยนถ่านไฟฉาย กูเอาสำรองมา ไอ้เหี้ย จะเป็นผีเป็นดวงวิญญาณอะไรก็แล้วแต่ มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ยเฮ้ย ขออนุญาต เปลี่ยนถ่านไฟฉาย มีหรือเปล่าถ่านอันนี้มีจัมโบ้ไอ้เหี้ย ของแท้ กูใส่ถ่านผิดก้อนแต่แรก เฮ้ย เห็นอะไร บริเวณนี้ แล้วเมื่อกี้กูเปลี่ยนถ่านไฟฉายอยู่ เสียงเหี้ยอะไร มีตัวอะไรบนหลังคา มีอะไรไหม ไม่มี จิตกู คิดไปเองหรือเปล่า ฮะ ไม่มี กู ขอดูบนหลังคาอีกที อีสร้อยเอ้ย กูไม่ได้มาขโมยอะไรนะเว้ย กูแค่คิดถึง กูจึงมาหา อี ขออนุญาต ขอขึ้นไป พิจารณาข้างบน ขอขึ้นมาพิจารณาข้างบน แป๊บหนึ่ง มันจะมีอะไรผิดปกติไหม มีตุ๊กแกหรือเปล่า ฮะ ไม่มีแล้วไปเฮ้ยช่วยไอ้เหี้ย คืออะไร อะไร แม่งอะไรอยู่ด้านหลัง อะไรอยู่ด้านหลังกู อะไรอยู่ด้านหลังกู ใคร อีสร้อย กลับมารอบนี้แม่งบันเทิงชิบหาย อีสร้อยเว้ย มันก็ไม่มีอะไรหรืออาจจะเป็นเสียงไม้ลั่น เฮ้ย เฮ้ย มารอบเลยมึงไอ้เหี้ย เอาดีๆถ้าเป็นมึงอีสร้อยกูขออีกที ลอดใต้วางขาแม่งอีกทีดีวะ สัมภเวสีจุตินานังสัมภเวสีจุตินานังสัมภเวสีจุตินานัง1 2 3อีสร้อยเว้ยมึงหรือเปล่าวะอีสร้อย อะไรเจออะไรไหม ไม่มีเหี้ยอะไร แล้วที่กูเจอ 2-3 ครั้งที่แรกเหี้ยอะไรวะ ฮะ เริ่ม กลืนน้ำลายลำบาก อากาศเริ่มเย็น ยิ่งเย็นเยือก ยิ่งอึดอัด ยิ่งดึกยิ่งว้าเหววังเวง ว้าวุ่น มีป่ากล้วยด้วยไอ้เหี้ย มีบางท่านบอก แค่เข้ามาในป่ากล้วยตอนกลางค่ำกลางคืนแม่งยังหลอน แล้วผมมันคนบ้า บ้าบอคอแตก อู้จัดหนักจัดเต็มตลอดไอ้เหี้ย ข้างหลังผมคิดว่า เป็นต้นตานีแน่นอนพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน แต่อันเนี้ย สังเกตดูเลย ใบค่อนข้างหนาใหญ่ ต้นลำต้นใหญ่กล้วยน้ำว้า แต่ไอ้ต้นเล็กๆใบเรียวๆมันๆ ปีกล้วยลูกเล็กๆกล้วยตานี1,000,000%ผมไม่แน่ใจตอนนี้อีสร้อยหรืออีตานีกันแน่ เฮีย แต่กูรู้ตอนนี้เฮียเฮียเฮียชัดๆเริ่มหายใจลำบากอากาศยิ่งดึก ยิ่งเย็น ผมไม่แน่ใจ ว่าผมตาฝาดหรือเปล่าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน 2-3 ครั้ง ผม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ไอ้คาถาบางคาถาที่ผมท่องไปสวดไปอย่า นำไปลอกเลียนแบบอย่านำไปใช้เล่นๆนะครับ ทุกท่านนะ ตรงนี้มีสระน้ำนี่หว่าไม่เคยลงมาสักที ขอลองดูหน่อย มีอหย่างบ่อ สระน้ำจริงๆผมขอแนะนำว่า อย่าเอาไปใช้ไปท่องอะไรมั่วๆเล่นๆนะครับ ทุกท่านนะด้วยความเป็นห่วง ผมไม่แน่ใจ กับจิต กับสติสตังของแต่ละบุคคล อาจจะไม่เหมือนกัน ผมขอแนะนำทางที่ดี รับชมผมเพียงเท่านั้น กรุณาอย่าเอาไปปฏิบัติตาม ด้วยความเป็นห่วง โอเค เริ่มดึก ผมยิ่งหายใจติดขัดลำบากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เจ็บคอเป็นหวัดน้ำมูกไหลยังไม่หายดีหายขาด ขอบพระคุณในความเป็นห่วงเป็นใจ ที่ผม ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพงด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะ โอเค ยังไง ผม ขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อนแล้วกัน ยิ่งดึกสงัดยิ่ง บ้าบอคอแตกอย่างผม เขาไปเสพความบันเทิงกัน งานในหมู่บ้านหนัง ผมไม่แน่ใจ โคตรบันเทิงเลย แต่ผมบ้าบอคอแตกแม่งมาเสพ ความหลอน โอ้ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ โอ้ตาย ตัวอะไรเข้ารองเท้าผม กัดกูด้วยไอ้ห่าโอเคพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้าครั้งต่อๆไปครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ